พระพิฆเนศประทานพรหกราศี รวยไม่ลืมหูลืมตา ชีวิตก้าวกระโดด รางวัลก้อนโตวิ่งเข้าหา อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมษ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เป็นช่วงที่ชื่อเสียงการเงินจะวิ่งใส่ตัว คุณจะได้รับการยอมรับที่ดี มีความโดดเด่นในตนเอง ยิ่งแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอ จะยิ่งเป็นการเสริมเสน่ห์ เสริมราศีให้กับตนเอง และจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบฟลุกๆ อย่างที่ท่านไม่ทันตั้งตัว เคล็ดลับแนะนำ ขอให้ทำบุญ ไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยปลาหน้าเขียว อาบน้ำมนต์ ถือศีลปฏิบัติธรรม อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ดวงชะตาจะมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ อันดับสอง ชาวราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุม ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยกับปัญหาภายนอก เหนื่อยกับงาน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆได้รับการคลี่คลาย ดวงชะตาทางด้านการเงินโดดเด่น จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสยิ้มได้เสียที ด้วยสิ่งที่คุณทำ และเป็นสิ่งที่คุณชื่นชอบ จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ทิกแนะนำให้ความปัง ขอให้คุณนั้นทำบุญหรือทำทานบริจาคน้ำดื่ม น้ำหวานสดใสให้กับผู้ที่ยากไร้ เช่น คนเล่ร่อน หรือขอทาน จะทำให้ดวงชะตานั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน อันดับสาม ชาวราศีกรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการงาน จะมีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น และมีไอเดียในการแก้ไขปัญหา ออกจะแหวกแนวไปหน่อย แต่การคาดการณ์ของคุณนั้นมักจะไม่ผิดพลาด และคุณสามารถจัดการปัญหาได้ดี ช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันจากคนรอบข้างอีกด้วย ทิกแนะนำการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญกับโรงพยาบาล จะช่วยส่งเสริมทำให้หนี้สินที่มีเบาบางลง มีแต่โชคลาภรอยพุ่งเข้าชน อันดับสี่ ชาวราศีเมถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ราศีเมถุนเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของทางการเงิน หรือคุณอาจจะกำลังมีโชคก้อนใหญ่ที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน เงินทองกำลังจะไหลมาเทมา เรียกว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด จงใช้ความสามารถที่มีอยู่ให้เต็มที่ และฉกฉวยช่วงเวลานี้ในการสร้างทรัพย์สินให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด แต่ข้อควรระวังในเรื่องเงิน คุณจะต้องมีสติในการใช้ ไม่งั้นเงินที่หามาได้ก็จะหมดเช่นเดียวกัน ทิกแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการ ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตการงานมั่นคงและมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม อันดับห้า ชาวราศีกัน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม เป็นช่วงที่จะทำให้คุณนั้นได้คิดทบทวนในสิ่งต่างๆ ปรับจิตปรับใจ มีเวลาไต่ตอง และอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น เป็นช่วงที่คุณนั้นจะต้องเชื่อใจตัวเอง แล้วเลือกสิ่งที่เหมาะสม ด้านการงานจะค่อยๆราบรื่น ส่วนการเงินปังสุดๆ หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ทิกแนะนำให้ไหว้พระขอพรกับพระแม่อุมาเทวี ไม่ว่ากิจการงานใดก็จะสำเร็จและเกิดความร่ำรวยมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีพฤษภ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ราศีพฤษภ คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน ชอบสร้างสรรค์งาน และใช้จินตนาการ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ หากคิดอยากทำอะไร ให้รีบลงมือทำ ความสำเร็จจะอยู่ในเบื้องหน้า จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน จากการทำงานครั้งนี้ ทิกแนะนำเสริมดวง ให้ไปไหว้พระแม่รัศมี หรือทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ หรือเด็กกำพร้า จะช่วยหนุนดวงให้เกิดการงานราบรื่นแล้วร่ำรวยมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ